ลูก <laughs> เมื่อลูกๆของฉัน ข้างข้าวคลุกปลาทูขนาดนี้ มีแต่สีดำๆ ดำครับ ดำลูก ดำลูก นามิ นามิกินกับน้องไหมลูก หืม นามิ มิว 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 นามิ นามิ เจ้าเป็ดน้อย <laughs> ไม่น้อยแล้วตัวเท่าหมาเลย ลูฟี่ ลูฟี่ครับ แมวแมวแมว น่ากินตลกจัง ลูฟี่ หายไปไหนเนี่ย อีก 2-3 ตัว